ถ้าไม่มี น้ำเปล่า แต่เพื่อนๆก็ไม่เชื่อว่าน้ำเปล่าใช้ได้เนี่ยน้ำเปล่านะดูนะ แต่กากน้ำตาลต้องมีนะไอ้พวกน้ำตาลทรายอะไรพวกนี้ผมไม่เคยใช้นะ เพราะที่ทำมาตลอดนี่ 3-4 ปีนี้ก็ใช้ตัวนี้แบบนี้ แล้วผักมันก็งามแบบเนี่ยดูแล้วกันว่ามันงามขนาดนี้นะนี่นะกระถินราชาปุ๋ยหมัก หมักแค่7 วัน แล้วไปใส่ผักผักมันจะงามแบบนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคนซ่อมรถปลูกผักครับ นี่เลยครับเลดออก งามมากๆเลยครับ ดูนะว่างามขนาดไหน ใบนี้เกลี้ยงเลยนะเนี่ย ไม่มีหนอนไม่มีแมลงด้วยดูดิใบ เห็นไหมนี่ โคตรงามเลยเพื่อนๆ200เกือบ200ต้นเอาไปขายบ้างแล้ว เหลือก็ประมาณอีก ในกระถางใหญ่ก็มีนะ ตอนนั้นที่มัน ไม่มีที่อ่ะก็เลยเหลือแต่กระถางใบใหญ่ก็ลองมาปลูกดูยัดลงไปโอ้โหงามมากๆเลยเพื่อนๆดูดิ นี่ในกระถางนะ เด็ดออกไปหลายต้นแล้วนะนี่ดูใบ โอ้มันงามขนาดนี้ไอ้ปุ๋ยหมักพืชสดเนี่ย มี3กระถางนะนี่ นี่กระถางหนึ่ง ก็เหลือเกือบ100ต้นนะเพื่อนๆมันได้ประมาณ180ต้นนะ เห็นกระถางพวกนี้มันที่ว่างๆเนี่ยซ้อนๆกันอยู่เนี่ย นี่เห็นมันเต็มไปหมดแล้วเนี่ยคือเอาผักไปทานไปกินไปทานไปหมดแล้วนี่ เดี๋ยวกำลังจะปลูกใหม่นะเพื่อนๆนะเดี๋ยวเรามารอชมกันนะว่าปลูกอะไรต่อไปนะ ตอนนี้กำลังเพาะต้นเล็กๆอยู่ ก็ใช้เวลาประมาณ1 เดือนนะเพื่อนๆกว่ามันจะได้มัน นี่ต้องหลบแดดไว้นี่แถวนี้ นี่ อุ้ย มองเห็นไหมนี่เพื่อนๆนี่ โดนแดดแรงไม่ได้ตายอีก นี่100ต้นก็ตายไปบ้างเป็นเกือบ10ต้นแล้วมั้งนี่เห็นไหมนี่ ต้องเอาเนี่ยผังแสงเอาไว้นะ นี่เราไปดูวิธี ปุ๋ยหมักพืชสดเป็นกระถินนะเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันนะดูนะนี่กระถินนะนี่ เดี๋ยวย่อยก่อนนะเพื่อนๆนะ เพิ่งไปตัดมาเมื่อวานนี้ เดี๋ยวมาดูวิธีการย่อยกันดีกว่า วิธีย่อยก็ไม่ยากเพื่อนๆก็เหมือนเดิมทุกครั้งครับสับ ทางนี้แล้วกันดูแล้วน่าจะเหมาะที่สุด มองเห็นนะเพื่อนๆนะ ก็ย่อยก่อนเลยเดี๋ยวผมย่อยให้ดูก่อนนะว่า วิธีย่อยยังไงถ้าเป็นก้าน เราก็ย่อยถี่หน่อย มันจะกระเด็นแน่ๆเลย มีดคมๆหน่อยนะ กระเด็นหมดเลย <laughs> ต้องแปะพลาสเตอร์ไว้ไม่งั้นมันจะพองตรงเนี้ย ใส่ถุงมือก็ไม่ถนัดมันลื่น อันตรายอีก ใบมันย่อยง่ายเราก็สับห่างหน่อยนะ นี่นะไม่ยากนะ ย่อยให้เพื่อนๆดูเป็นตัวอย่างเดี๋ยวผมย่อยเสร็จแล้วจะมาหมักให้ดูนะ ว่าใส่อะไรบ้างนะ นี่นะเพื่อนๆหลังจากย่อยเสร็จแล้ว เดี๋ยวเรามาดูวิธีผสมกันว่าใส่อะไรบ้าง เที่ยวนี้มันเกือบเต็มกำมังเลยนะเนี่ยเต็มเลยดีกว่า เดี๋ยวผมจะหมักตรงนี้เลยดีกว่า เพื่อให้เพื่อนๆได้เห็น ย่อยเสร็จก็6 โมงกว่าๆใกล้จะมืดแล้วค่อยๆดูนะเพื่อนๆนะ รอบนี้มั่นใจว่าไม่มีบุ้งเพราะว่ามันไม่คัน แล้วก็เอาลำลอย ทำแบบเป็นชั้นๆนะ เพราะมันเยอะมากเลยถ้าเราไม่ทำไปทีละชั้นแบบนี้เหมือนขนมชั้นอ่ะเดี๋ยวมันจะไม่ค่อยทั่วถึง ลำก็เป็นก้อนซะแล้ว มองเห็นนะลำมันเป็นก้อนแล้ว ส่วนจะหมดกันแล้วลำ มองเห็นนะ ก็โรยเป็นชั้นๆไป มันต้องทำบ่อยๆเพื่อนๆเพราะผักมันโตขึ้นทุกวันทุกวันมันก็จะใช้ลำเยอะขึ้นใช้ปุ๋ยเยอะขึ้น นี่แหละสุดยอดของปุ๋ยเลยราชาปุ๋ยเลยนะ ก็โรยไปลำโรย กระถินวาง ลำโรยกระถินวางลำโรยนะ ทำเป็นชั้นๆน่ะ มันจะได้เข้ากันได้ดี จะใส่มากใส่น้อยก็แล้วแต่เพราะว่า ลำนี้ก็มีไนโตรเจน 6% กว่าๆแล้วกระถินถ้าหมักเสร็จโอ้โหไนโตรเจนสูงมากแล้วมันจะมีราขาว รอบนี้เยอะหน่อย เลยต้องเอาแบบนี้ดีกว่า เห็นนะครับเพื่อนๆช้าๆชัดๆนะ โรยไปเลยลำ ไม่ต้องกลัวเปลืองถ้าอยากให้ผักมันงาม เพราะยังไงมันก็ ถูกกว่าปุ๋ยเคมีแล้ว ไม่เป็นอันตรายต่อสุขภาพด้วย กี่ชั้นแล้วไม่รู้นะกะกะเอานะ แล้วก็คุยให้มันเข้ากันให้มันเข้ากันมากที่สุดเลยอ่ะ ถึงไม่มาก ก็เกือบจะ 100% นะ สัก2 รอบ ให้เห็นเลยนะนี่นะ เนี่ยมันทำง่าย ไม่รู้จะง่ายจะบอกว่ายังไงแล้วมันง่ายมากๆเลยนี่ ปุ๋ยหมักพืชสดนะ อินทรีย์ 100% เลย คลิปเดินอยู่หรือเปล่าเนาะ โอเค ก็คุยกลับไปสักรอบหนึ่ง นี่นะเมื่อคุยกันเรียบร้อยแล้ว ก็ผสม ที่สำคัญ กากน้ำตาลต้องมีนะกากน้ำตาลนะ อะไรอีกเดี๋ยวนะน้ำ กากน้ำตาลลำ ห้ามขาดเด็ดขาดถ้าขาดมันจะหมักไม่สมบูรณ์นะ แล้วก็ของเหลวเนี่ย มีเพื่อนถามบ่อยมากเลยว่า ไม่มีน้ำปลาหมัก ใช้น้ำ อะไรอ่ะที่สีแดงๆอ่ะน้ำอะไรอ่ะ อะไร จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงได้ไหมผมก็บอกว่าได้ น้ำ EM ก็ได้น้ำหมักหน่อกล้วยน้ำหมักอะไรก็ได้ ถ้าไม่มี น้ำเปล่าแต่เพื่อนๆก็ไม่เชื่อว่าน้ำเปล่าใช้ได้เนี่ยน้ำเปล่านะดูนะ แต่กากน้ำตาลต้องมีนะ ไอ้พวกน้ำตาลทรายอะไรพวกนี้ผมไม่เคยใช้นะ เพราะที่ทำมาตลอดนี่ 3-4 ปีนี้ก็ใช้ตัวนี้แบบเนี้ย แล้วผักมันก็งามแบบเนี่ยดูแล้วกันว่ามันงามขนาดนี้นะนี่นะกากน้ำตาลนั้นนี่น้ำประมาณนี้นะ ไม่รู้เท่าไหร่ก็กะเอาอ่ะ คือให้น้อยไว้ก่อนถ้าเยอะนะมันจะเน่าแล้วมันจะแฉะมันจะมีหนอน กากน้ำตาลก็อย่าให้เกินครึ่งของน้ำก็กะเอา ดูนะ ไม่เกิน2แก้วกาแฟก็กะเอานะ นี่นะเห็นเลยนะเนี่ยตีเท่านี้1แก้วนะ เนี่ยแค่นี้เอง น้ำเปล่านะไม่ต้องไปซีเรียสนะน้ำเปล่าก็ใช้ได้ แต่ถ้ามันมีน้ำปลาหมักด้วยก็ดีผมก็มีนะแต่ว่า ให้เพื่อนๆเนี่ยไม่ต้องไปคิด ให้ยุ่งวุ่นวายไงเพราะเดี๋ยวจะไม่มั่นใจว่ามันทำได้ป่ะเนี่ยน้ำเปล่าแต่กากน้ำตาลต้องมีนะอย่างที่บอกนะก็คน ให้มันละลายใช้มือดีที่สุด นี่นะ มันไม่ได้มีอันตรายอะไรนะกากน้ำตาลนี้มันก็ พื้นฐานเดียวซีอิ๊วดำอ่ะมันหวานหวานผมเคยชิมแล้วกลิ่นรสชาติก็เหมือนกันเลยนะ แต่ความสะอาดมันอาจจะสู้ซีอิ๊วดำไม่ได้แต่ว่า มันน่าจะพื้นฐานเดียวกัน เนี่ยหอม เอาไปผัดก๋วยเตี๋ยวได้เลยเนี่ย นี่นะ น้ำเปล่านะน้ำเปล่านะ ย้ำนะ จะได้ ไม่ต้องกังวลกันเพื่อนๆจะกังวลมากเลยน้ำเปล่าก็ได้แต่เพื่อนๆจะไม่เชื่อทำให้ดูแล้วเนี่ยน้ำเปล่า ไม่ต้องล้างแล้วจะมืดแล้วเอาแบบนี้เลยดีกว่านี่ ยังไม่หมดเลยละลายยังไม่หมด เสร็จแล้วก็ราดแค่นี้เอง กะว่าให้มันทั่วที่สุดนะ ในนี้ยังมีหลงนิดนึงเดี๋ยวนะผมไปเติมน้ำสักหน่อยดีกว่าล้างให้มันเกลี้ยงๆหน่อย เนี่ยย่างไหมเพื่อนๆเพื่อนๆดูก่อนมันย่างไหม แค่นี้เองแล้วเดี๋ยวก็ผสม อีกทีหนึ่งเดี๋ยวล้างมือทีนึงนะ ล้างมือแล้วก็มือก็จะเปียกใช่ไหม เราก็เช็ดกับกางเกงเลยง่ายๆไม่ต้องไปวิ่งหาผ้าหาอะไรอีก ก็คลุกให้มันเข้ากันเดี๋ยวเอาไงดีเอ่ย เอาฝั่งนู้นมาดีกว่ามันก็จะไม่ค่อย 100% อีกแล้ว แต่ไม่ต้องกลัวเดี๋ยวเราไปใส่กระมังใส่อะไรความชื้นมันก็จะหล่นไปอยู่ข้างล่างข้างล่างก็จะแฉะตลอดแฉะอยู่นิดนึง จริงๆแล้วแบบนี้เลยก็ได้นะเนี่ยปล่อยไว้อย่างนี้แล้วหาอะไรมาคุม แต่ผมกลัวโดนฝนไง เพราะว่าความชื้นมันจะซึมลงไปข้างล่าง ดูเหมือนว่าน้ำจะไม่พอแต่มันพอนะเพื่อนๆก็คนที่ทำครั้งแรกอ่ะกลัวว่าน้ำจะไม่พอแล้วก็จะแฉะทุกครั้ง เนี่ยน้ำจะลงมาอยู่ข้างล่างแล้วนี่เห็นไหมนี่ แค่นี้เอง ก็เสร็จแล้ว แล้วก็จะมืดแล้วด้วย มาทบทวนกันอีกหน่อยนะ <coughs> มีเพื่อนๆบอกว่า ไม่บอกสูตรก่อนแล้วค่อยหมัก มันก็ไม่มีอะไรก็มีแค่ ลำละเอียดหรือลำอ่อนแล้วก็ ของเหลวน้ำก็ได้น้ำปลาหมักก็ได้ น้ำเปล่าก็ได้แล้วก็กากน้ำตาลนี่ ผสมอย่าให้มันแฉะกะเอาอ่ะครั้งแรกอะทำครั้งแรกจะรู้ใส่น้ำให้น้อยไว้ก่อน เนี่ยหนึ่งกะมังนะเมื่อกี้เห็นไหมเพื่อนๆหนึ่งกะมังนะใส่น้ำประมาณนี้กระบวยเดียวนี่เองนี่ ไม่ต้องเยอะกว่านี้ แล้วไม่ต้องกลัวว่ามันจะ ไม่ย่อยตัวเองเดี๋ยวมันจะย่อยเป็นราขาวเลยนะ แล้วก็7 วันเอาไปใช้ นี่ราชาปุ๋ยหมักเลยแหละ โคตรงามเลย หนอนก็ไม่มีแมลงก็ไม่มีใบนี่เกลี้ยงเลยนะหรือว่ามันเห็นว่าน้อยมันยังไม่อยากมากินมั้งแมลงไม่มีเลยนะนี่ทยอยขายไปเรื่อยๆวันละ20 ต้น25 ต้นบ้างเอาทยอยไปขายอ่ะถุงละ2 ต้น2 ต้นขายมาเกือบ10 วันแล้ว เงินก็ได้ไม่เยอะหรอกเราขายแบบให้คนเอาไปชิมแล้วเงินก็ให้แม่บ้านไป วันละ6 ถุง7 ถุง6 ถุง7 ถุงนะ เดี๋ยวคืนนี้ก็จะเด็ดอีก แล้วเดี๋ยวก็จะไปแพ็คถุงขาย ครบถ้วนนะครับ อย่าให้โดนแดดโดนน้ำโดนฝน เก็บยังไงก็ได้ แต่ผมเดี๋ยวผมจะเก็บอีกทีนึงให้เพื่อนๆดูว่าเนี่ยมันง่ายที่สุดแล้วนะไอ้ปุ๋ยหมักพืชสดหากระถินให้ได้เถอะ มีเพื่อนบางคนบอกว่าอย่างอื่นได้ไหมพวกใบไม้อย่างอื่น ไนโตรเจนมันอาจจะน้อย ไนโตรเจนอาจจะไม่เยอะเท่ากระถินกระถินนี่ลองมาหลายปีแล้วสุดยอดเลยงามจริงๆ ดูคลิป เพื่อความบันเทิงนะเพื่อนๆแล้วก็อย่าไปดูอย่างเดียวลองทำด้วยจะได้รู้ว่ามันทำไม่ยากปลูกผักอินทรีย์นี่มันไม่ยากง่ายๆหนอนนี่แทบจะไม่เจอเลยนะ เราอาจจะปลูกยังไม่เยอะไม่ได้เป็นแบบ ธุรกิจนะเราก็ไม่เจอหนอน ก็ต้องลองทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ อยากให้เพื่อนๆนะลองทำดูบ้างแล้วก็มาเล่าประสบการณ์ ให้ฟังบ้างได้ผลเป็นยังไงนะแล้วก็ จะเสิร์ฟคลิปประมาณ3 ทุ่มนะเพื่อนๆถ้าใครคิดว่า3 ทุ่มมันดึกไปก็ลองคอมเมนต์มาบอกดูนะ ว่ามันดึกไปไหมเพราะว่า ผมไปดูสถิติประมาณ3 ทุ่มนะ ถ้าจะให้เร็วกว่านั้นก็ลองบอกมาดูนะผมก็พยายามจะ เสิร์ฟคลิปให้ตรง ใจผู้ชมผู้ดูนะครับ แล้วพบกันคลิปต่อไปนะครับคนซ่อมรถปลูกผักครับ